ผ่านไป2 ปีที่เธอ ลาหายจาก ข่าวเขาว่าพ่อแม่เธอพาไปขาย
กว่า 30 ปีที่เพลงนี้ได้ถูกแต่งขึ้นเพื่อเล่าถึงเรื่องราวของหญิงสาวชาวเหนือวัย 15 ปี ที่ต้องประสบพบเจอกับความหดหู่ เนื่องจากครอบครัวของเธอต้องหาทางปลดหนี้ที่ก่อไว้ สิ่งที่ไม่คาดคิดคือพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าตัดสินใจขายตัวลูกสาว ชดใช้ให้ทำงานแลกกับเงิน เพื่อจะพ้นพันธนาการนี้เธอจำใจต้องขายบริการ โดยหวังว่าสักวันเธอจะสามารถไถ่ตัวเองและหวนกลับมาที่บ้านเกิดได้อีกครั้ง ทัศนคติและค่านิยมในสังคมทำให้การค้าประเวณีกลายเป็นวัฒนธรรม ในบางครอบครัวได้รับการปลูกฝังค่านิยมว่าการค้าประเวณีไม่ใช่สิ่งที่เสียหายหรือเลวร้าย แต่เป็นสิ่งที่สามารถสร้างรายได้และเป็นการแสดงความรับผิดชอบ กตัญญูตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ในฐานะลูกสาว ความฟุ้งเฟ้อเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อวัฒนธรรมนี้ เช่นในเนื้อเพลงท่อนหนึ่งที่ว่า
ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ทิ้งความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย ช่วยกันทำนาปลูกข้าวยังพอได้อยู่
เนื้อเพลงสะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมในการใช้ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย หรือมากเกินกว่าตนจะหาได้ของคนในสังคม ทำให้บางครอบครัวยินยอมที่จะค้าประเวณีหรือส่งบุตรหลานเข้าสู่การหารายได้โดยวิธีนี้ ทั้งหมดที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าค่านิยมและวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน โดยมีค่านิยมเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ซึ่งเป็นรากฐานพฤติกรรมของผู้คนในสังคม จนกลายเป็นสิ่งที่ยึดถือและปฏิบัติตามกันมา หากในวันใดวันหนึ่ง สังคมปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่ เกิดค่านิยมใหม่ๆขึ้นมา ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะมีวัฒนธรรมที่พวกเราคาดไม่ถึงหรือจินตนาการไม่ออกเลยก็เป็นได้
อยู่ทางนี้พี่ทำงานทำนาทำสวนทำไร จะเก็บเงิน ไว้ไปไถ่เธอคืนมา